สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม 2563 เช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางสำนักงานเลขาธิการครุสภานะคะ ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการพัฒนาวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา แบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพพร้อมทั้งได้มีการประชุมชี้แจงค่ะ เรื่องการพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประจำปี 2563
ขอเรียนเชิญค่ะ
ดร.วัฒนาพรระงับทุกข์เลขาธิการครุสภา เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการพัฒนาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา แบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระหว่างสำนักงานเลขาธิการครุสภา กับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษา แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทวิสตอมไวจำกัด และบริษัทเอดูพาร์คจำกัด พร้อมทั้งได้มีการประชุมชี้แจงเรื่องการพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชน แห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC ประจำปี 2563 ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยดร.วัฒนาพรระงับทุกข์ได้กล่าวว่า ครุสภาในฐานะองค์การวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับคุณภาพของวิชาชีพครู ด้วยการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ แบบการร่วมมือรวมพลังของกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียน ภายใต้การส่งเสริมพัฒนาและยกย่องผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกสังกัด โดยได้ริเริ่มแนวคิดสำคัญในการพัฒนาวิชาชีพ ในรูปแบบของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 นะคะ ซึ่งในปี 2562 นะคะ เป็นปีแรกค่ะ ที่สำนักงานเลขาธิการครุสภา ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และมูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย สำหรับในปี 2563 สำนักงานเลขาธิการครุสภา ได้ขยายความร่วมมือทางวิชาการอีกครั้ง กับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และเพิ่มเติมอีก 3 องค์กรรวม 4 องค์กรนะคะโดยมีเป้าหมายและเจตนารมณ์สำคัญในการร่วมกันพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการดำเนินงานในปีนี้ได้มีการเพิ่มเป้าหมายการพัฒนาอีก 3 เป้าหมาย จากเดิม 7 เป้าหมายค่ะ คือ 1. วิทยาการคำนวณ 2. การใช้ภาษาอังกฤษในการจัดการเรียนรู้ และ 3. ศาสตร์พระราชา พร้อมทั้งสามารถสนับสนุนเครือข่ายได้อีกจำนวน 135 เครือข่าย ประกอบไปด้วยเครือข่ายที่รับเงินอุดหนุนจำนวน 125 เครือข่าย และเครือข่ายที่ขอรับการสนับสนุนทางวิชาการ แต่ไม่ขอรับเงินอุดหนุนนะคะจำนวน 10 เครือข่าย ครอบคลุม 48 จังหวัด และก็จะมีการขยายต่อยอดกิจกรรมทางวิชาการ ที่จะเป็นการยกระดับคุณภาพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น อาทิ การให้คำปรึกษาแบบออนไลน์ การเพิ่มระบบออนไลน์เพื่อการเรียนรู้แบบต่างเวลาผ่านระบบเทรนฟริกค่ะ
PLC และที่น่ายินดีเป็น
ล้านกว่าบาทนะคะแล้ว ครุสภาเป็นองค์กรวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ เราตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับคุณภาพของวิชาชีพครู ด้วยการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ แบบการร่วมมือรวมพลังของกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียน ภายใต้ ภารกิจของการส่งเสริมพัฒนาแล้วก็ยกย่องผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกสังกัดของครุสภา ในปีพ.ศ. 2559 นะคะดังที่ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาวิชาชีพได้กล่าวถึงเราได้เริ่ม ดำเนินโครงการ โดยการจัดให้มีการร่วมมือรวมพลังพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ที่อิงบริบทจริงในพื้นที่เป็นฐานที่เราเรียกกันว่า context หรือว่า area based development นะคะ โดยเราให้มีการรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายวิชาชีพภายใต้องค์ประกอบของกระบวนการดำเนินงานแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่เรารู้จักกันในชื่อ PLC แต่ว่าก็เป็นแบบที่เราได้มีการออกแบบขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้คุณครูนั้นนะคะได้มีรูปแบบวิธีการที่ชัดเจนในการดำเนินงานนะคะแล้วก็ได้มีการเผยแพร่ไปอย่างต่อเนื่องในวงกว้างมาถึงทุกวันนี้นะคะ จนมาปีที่แล้วที่เราได้มีความร่วมมือเพิ่มขึ้นนะคะเป็นครั้งแรกกับ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดนะคะแล้วก็มูลนิธิคีนันแห่งเอเชีย ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะการเข้ามาเติมเต็มการปฏิบัติงานตรงนี้จะทำให้เราได้เห็นภาพนะคะของความร่วมมือที่จะให้โรงเรียนนะคะให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยได้มี ทิศทางของการดำเนินงานที่กว้างมากขึ้นจากประสบการณ์ของ2หน่วยงานนี้ที่เข้ามาร่วมกับเรานะคะ เพราะนั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้วก็กว้างขวางมากขึ้นในการดำเนินงานนะคะ ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่า4ปีที่ผ่านมาเนี่ย การดำเนินงานเรื่องนี้ก็สามารถที่จะพัฒนานะคะ คุณภาพทางการศึกษาที่ส่งผลถึงผู้เรียนได้โดยตรงนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ได้เกิดแพลตฟอร์ม ในการกำกับติดตามและประเมินการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะโดยมีแอปพลิเคชันที่ Trainfix นะคะที่เกิดขึ้นตรงนี้ซึ่งบริษัท Wisdom Y จำกัดเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมกับเราในการที่จะช่วยในเรื่องของการบันทึกข้อมูลกิจกรรมต่างๆนะคะการรายงานผลการจัดกิจกรรมจนกระทั่งการคัดเลือกและยกย่องเครือข่ายที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเลิศที่เราเรียกว่า best practice นะคะ เน้นเชื่อว่าความร่วมมือครั้งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พิสูจน์และยืนยันได้ว่าการสร้างโอกาสให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ ร่วมมือกันนะคะในการทำงานเพื่อนักเรียนเพื่อศิษย์เนี่ย ใช้กระบวนการต่างๆในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะคะที่ได้ผลใช้ห้องเรียนเป็นฐานในการออกแบบการจัดการเรียนรู้การเยี่ยมชั้นเรียนหรือเปิดชั้นเรียนใช้กระบวนการสะท้อนคิดเป็นเครื่องมือนะคะในการหลอมความคิดของทุกคนเข้าด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างสรรค์สร้างความเข้มแข็ง ให้มีความเป็นมืออาชีพในวงวิชาชีพครูได้อย่างมั่นใจนะคะ วุฒิสภานะคะในฐานะองค์กรวิชาชีพครูก็ยังคงมุ่งมั่นนะคะที่จะ ทำภารกิจเหล่านี้นะคะในการพัฒนาการจัดการศึกษาของประเทศต่อไป ขอบคุณค่ะ